เจ็ด ข้อดีของการมีคน toxic ในออฟฟิศ เพราะชีวิตมันต้องมีรสชาติบ้าง ในโลกใบนี้ไม่มีออฟฟิศไหน perfect ไปหมดหรอก เพราะต่อให้กาแฟฟรี โต๊ะทำงานโปร่ง Wi-Fi แรง ก็ยังหนีไม่พ้น คน toxic ที่ยากจะเยียวยา แต่เดี๋ยวก่อน แทนที่จะหงุดหงิด ลองมาเปลี่ยนมุมมองดูบ้างว่า บางทีคน toxic ก็มีข้อดีแบบงงๆ ที่เราคาดไม่ถึงนะ หนึ่ง. ฝึก skill เอาตัวรอดระดับ Squid Game อยู่กับคน toxic เหมือนเข้าเกมเอาชีวิตรอดในออฟฟิศ ใครรอดได้เท่ากับเก่ง คุณจะรู้จักคำว่า ระวังหลังแบบ real time และพัฒนาความสามารถในการสแกนคนไวกว่าเครื่องเอ็กซเรย์ สอง. มีคอนเทนต์เมาส์มอยให้เพื่อนทุกเช้า แค่ได้ยินชื่อเขาก็เหมือนสัญญาณเริ่มต้นวงเมาส์ของทีม งานอาจจะเครียดแต่คอนเทนต์เบื้องหลังออฟฟิศนี่เข้มข้นไม่แพ้ซีรีส์ Netflix สาม. พัฒนาความนิ่งได้ระดับพระอาจารย์ อยู่กับแบบนี้ทุกวัน คุณจะค่อยๆ ฝึกใจให้เย็นขึ้นอย่างน่าประหลาดใจ จนบางทีเหมือนหลุดออกจากแมทริกซ์หรือบางคนอาจเข้าถึงนิพพานก่อนลาออก สี่. ได้เรียนรู้ว่ามนุษย์มีหลายประเภทกว่าที่คิดจริง ๆ คน toxic คือ case study เคลื่อนที่ที่ทำให้เรารู้ว่าบางคนก็ไม่ได้คิดเหมือนเราเลยจริง ๆ แถมได้ฝึกตั้งคำถามกับชีวิตว่าทำไมเขาถึงเป็นแบบนั้นฟะทุกวัน ห้า. แยกแยะคนดีคนแย่ได้ไวขึ้น เหมือนวัคซีน เจอบ่อยๆ แล้วร่างกายจะต้านได้ดีขึ้น พอเปลี่ยนที่ทำงานครั้งหน้า คุณจะแยกออกเลยว่า คนนี้น่าร่วมงาน หรือคนนี้ควรบล็อกเบอร์ หก. เพิ่มความสนุกให้ชีวิตออฟฟิศ ลองคิดดูถ้าออฟฟิศมีแต่คนดีเรียบๆทุกวันก็คงน่าเบื่อแย่ คน toxic นี่แหละ คือ mini boss ที่ทำให้งานแต่ละวันมี challenge และดราม่าเล็กๆ พอให้ไม่ง่วง เจ็ด. สุดท้ายคุณจะเก่งขึ้นโดยไม่รู้ตัว เพราะทุกครั้งที่ไม่เถียงกลับ ทุกครั้งที่จัดการสถานการณ์อย่างมืออาชีพ คุณกำลังโตขึ้นแบบไม่รู้ตัว และวันหนึ่งคุณจะขอบคุณเขาในใจ ถึงคน toxic จะไม่ใช่ของโปรด แต่บางทีก็เป็นรสชาติชีวิตที่ช่วยให้เราแกร่งขึ้น เป็นเวอร์ชั่นที่เจ๋งขึ้นของตัวเอง เพราะโลกความเป็นจริงไม่มีฟิลเตอร์แบบ ไอ จี มีแต่คนจริงเสียงจริงใจจริง และ toxic จริง